สวัสดีครับผม คลิปนี้จัดให้อีกหนึ่งคำถามนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่สอบถามมาว่าไผ่สำหรับปลูกไว้ข้างบ้าน หรือปลูกไว้ใกล้บ้านเราเนี่ยจะเลือกไผ่ชนิดไหนดี สำหรับคนที่ทำสวนไผ่หรือว่ารู้จักสายพันธุ์ไผ่อยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้คงไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าสำหรับคนที่กำลังสนใจเรื่องไผ่ ยังไม่รู้ว่าไผ่ชนิดไหนเป็นอย่างไรคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับลองฟังดู ไผ่สำหรับปลูกไว้ข้างบ้านเพื่อจัดเป็นมุมพักผ่อนหรือจะปลูกไว้หน้าบ้านตามแนวคิดผมตามความเหมาะสมผมมองว่าต้องมีคุณสมบัติดังนี้หนึ่งเลยต้องมีลำแกร่งสวย ลำไผ่ต้องขึ้นตรง เป็นไผ่ขนาดกลางๆถึงขนาดใหญ่ และที่สำคัญต้องใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน อย่างที่สองกอไผ่ต้องไม่แน่นไม่รกเกินไปเพราะมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของอสรพิษได้ สาม ไผ่ที่จะนำมาปลูกไว้ใกล้บ้านต้องเป็นไผ่ที่ไม่มีหนาม สี่ ขนที่กาบใบหน่อไม้หรือลำไผ่ต้องไม่ระคายผิวนะครับ ห้า ก็คือหน่อไม้ของไผ่ชนิดนั้นต้องอร่อย หก ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนอย่างที่บอกไปแล้ว เจ็ด ปลูกแล้วดูร่มรื่นสวยงามเป็นสิริมงคลกับผู้อยู่อาศัยนี่คือคุณสมบัติของไผ่ที่สมควรเอามาปลูกไว้ใกล้บ้าน ไผ่ที่มีลักษณะตามที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้หลักๆมันจะมีอยู่สองชนิดก่อนเอาสองชนิดก่อนนะซึ่งเป็นไผ่ขนาดกลางๆอย่างแรกเลยผมแนะนำไผ่ซางหม่นและไผ่สร้างไพร ไผ่ทั้งสองชนิดนี้มีข้อแตกต่างกันคือไผ่ซางหม่นจะเป็นไผ่ที่จัดอยู่ในตระกูลไผ่ซาง มันจะมีลำขนาดใหญ่กว่าไผ่สร้างไพรอยู่นะครับ ส่วนไผ่สร้างไพรเนี่ย เป็นไผ่ที่จัดอยู่ในตระกูลไผ่เลี้ยงขนาดของลำไผ่ก็จะรองลงมาอีกรองจากไผ่ซางหม่นนะแต่ไผ่ทั้งสองชนิดนี้ก็ถือว่าเหมาะสมที่จะปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับอาจจะจัดไว้เป็นมุมนั่งเล่นมุมพักผ่อนนั่งกินของว่างนั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือดูสื่อโซเชียล อะไรก็ว่ากันไป ไผ่ทั้งสองชนิดนี้เป็นไผ่ที่ไม่มีหนาม ขนที่กาบใบจะน้อยเป็นขนเรียบๆไม่ค่อยระคายผิวเท่าไหร่นะครับ เป็นไผ่ที่ทิ้งกาบใบสวยงามมาก กิ่งก้านก็ไม่ค่อยมีแต่งกิ่งสางกอเพียงครั้งเดียว อาจจะเหลือไว้สัก เจ็ดแปด เล่ม เจ็ดแปด ลำนะครับเป็นเลขมงคล ก็รอกินหน่ออย่างเดียว เป็นไผ่ที่สามารถให้หน่อไม้นอกฤดูกาลได้ หากเรามีการบำรุงและมีการให้น้ำอย่างต่อเนื่อง ก็จะออกหน่อตลอดทั้งปีเป็นไผ่เศรษฐกิจนะครับ ส่วนเรื่องของรสชาติของหน่อไม้ผมคงไม่ต้องอธิบายมาก ยอมรับว่าอร่อยนะครับทำได้หลากหลายเมนู โดยเฉพาะเมนูซุปหน่อไม้อีสานนะ หรือว่าจะเป็นแกงเปิดหน่อไม้ก็อร่อย ไผ่ที่ผมแนะนำนี่นะ ระยะห่างจากตัวบ้านที่ผมแนะนำ คือให้ปลูกห่างจากตัวบ้าน สี่เมตรขึ้นไปนะครับสำหรับไผ่สองชนิดนี้ ไม่ว่าจะปลูกไว้เป็นร่มเงาหน้าบ้าน หรือปลูกไว้บังแสงทางด้านทิศตะวันตก มันก็จะทำให้เราได้มุมพักผ่อนที่แสนร่มรื่นเย็นสบาย หรือหากชอบความอลังการงานสร้างที่มาพร้อมกับความสวยงาม ทุกส่วนของไผ่ใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นลำไผ่หรือแม้กระทั่งใบไผ่ ต้องนี่เลย ไผ่ปักกิ่ง หรือไผ่จีนปักกิ่ง อีกหนึ่งไผ่เศรษฐกิจที่กำลังมาแรงแซงทุกทางโค้ง ด้วยความสวยงามจากคราบแป้งที่เกาะตามลำไผ่ จากสัญลักษณ์ที่ธรรมชาติได้สรรสร้างมากับไผ่ชนิดนี้ก็คือ เข็มขัดหรือขีดสีน้ำตาลทองระหว่างป้อง มองทีไรต้องหันกลับอีกที อีกทั้งใบไผ่ยังมีขนาดใหญ่ ว่างๆก็นั่งทำขนมของว่างเด็ดใบไผ่มาใช้ประโยชน์ได้เลย ไม่ต้องเดินไปไกลนะครับ ไม่ว่าจะปลูกไว้บังแสงทางด้านทิศตะวันตกของบ้าน หรือปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน มันก็จะดูเด่นตระหง่านอลังการสวยงาม เพราะเป็นไผ่ขนาดใหญ่ลำใหญ่ ไผ่ลำสวย หน่อไม้ก็มีรสชาติอร่อยทำได้สารพัดเมนูเหมือนกัน เป็นไผ่ที่ไม่มีหนามทิ้งกาบใบสวย ด้วยใบไผ่ที่มีขนาดใหญ่ ลำไผ่ก็มีขนาดใหญ่ตามอายุกอ จึงทำให้รัศมีของความร่มรื่นและความร่มเย็น ร่มเงาแผ่กระจายเป็นวงกว้าง จัดไว้เป็นมุมพักผ่อนนั่งอ่านหนังสือจิบกาแฟ ใต้ร่มไผ่ยักษ์ ก็จะดูดีมีสไตล์ไปอีกแบบ ผมว่านะ อีกทั้งยังสามารถให้หน่อไม้นอกฤดูกาลได้หากมีการให้น้ำและการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ เรียกได้ว่าปลูกครั้งเดียว มีกับข้าวข้างบ้านกินตลอดทั้งปี การปลูกไผ่ไว้ใกล้บ้านมันอาจจะขัดกับหลักความเชื่อบางอย่างอยู่นะครับ แต่จะดีแค่ไหนหากเรามีแนวไผ่ไว้ต้านลมพายุที่ไม่หักง่าย เพราะลำไผ่เนี่ยมันจะโอนเอ็นปลิวไสวช่วยต้านกระแสลม ช่วยเปลี่ยนทิศทางลม อีกทั้งยังมีอาหารที่อยู่โคนกอ หรือหน่อไม้ให้เราได้เก็บกินทั้งปี กลางค่ำกลางคืนฝนตกฟ้าร้อง ไม่ต้องเดินไปไกลถึงสวน ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน แค่ออกมาข้างบ้านก็มีของกินแล้ว ไผ่ปักกิ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่ที่ผมมองว่าปลูกไว้เป็นจุดพักผ่อนมุมใดมุมหนึ่งของบ้าน มันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบนะครับ แต่ที่สำคัญต้องปลูกห่างบ้านไว้หน่อยนะ ระยะห่างที่เหมาะสมห่างตัวบ้านนะครับให้อยู่ที่ ห้าถึงหก เมตรนะปลูกห่างไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นไผ่ขนาดใหญ่นั่นเอง ยิ่งถ้าเราปลูกไผ่ปักกิ่งไว้กลางลานโล่งนะครับแต่งกิ่งสางกอให้โล่งโปร่งมันก็จะดูเด่นตระหง่านสวยงามร่มรื่นร่มเย็นใครมาเห็นก็ต้องขอแบ่งไปปลูกอย่างแน่นอน หรือหากไม่ชอบไผ่ในลักษณะนี้ไม่ชอบไผ่เศรษฐกิจที่ผมแนะนำมาสามชนิดนี้ ชอบแนวไผ่ประดับที่ดูแปลกตาก็ต้องนี่เลย ไผ่ดำอินโดนีเซีย ด้วยลำที่มีความแกร่งตั้งตระหง่านสวยงามลำไผ่ก็มีขนาดไม่แพ้ไผ่ซางหม่นความสูงที่เด่นตระหง่านไม่แพ้กัน แถมยังมีสีม่วงปนดำ สลับกับลำสีเขียวอ่อนดูแล้วมันสบายตาเป็นไผ่ที่ทิ้งกาบใบสวยงามนะครับส่วนใหญ่ไผ่ชนิดนี้นิยมปลูกเป็นไผ่ประดับปลูกตามรีสอร์ทตามโรงแรมตามอาคารสถานที่ราชการหรือประดับไว้หน้าบ้านหากปลูกไผ่ชนิดนี้จัดเป็นมุมรับแขกหน้าบ้าน ใครขับรถผ่านต้องเหลียวมองรับรองต้องมาต่อรองขอแบ่งไปปลูกอย่างแน่นอน อีกทั้งยังมีความเชื่อว่าการปลูกไผ่ดำไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้านหรือสถานที่ราชการบ้านพักรีสอร์ทโรงแรมอะไรต่างๆเนี่ย จะช่วยป้องกันคุณไสยต่างๆได้ เพราะเขาถือว่าเป็นไผ่มงคลตามความเชื่อโบราณนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ สรุปแล้วไผ่ที่ผมอยากแนะนำให้ปลูกไว้เป็นมุมพักผ่อนใกล้บ้านตามแนวคิดผมนะ มีอยู่สามชนิดคือไผ่ซางหม่นไผ่สร้างไพรไผ่ปักกิ่งเพราะมีคุณสมบัติครบทั้งเจ็ดข้อตามที่ผมบอกไว้ข้างต้นหรือหากชอบไผ่ประดับไผ่มงคลตามความเชื่อก็เสริมด้วยไผ่ดำอินโดนีเซียเข้ามาอีกแต่ที่ผมไม่แนะนำไผ่ชนิดอื่นก็เพราะว่าคุณสมบัติไม่ครบนั่นเองอย่างเช่นไผ่ตรงหม้อ ลำแกร่งก็จริงลำสวยอยู่นะ แต่ขนที่กาบใบขนที่ลำอ่อนหรือแม้กระทั่งขนที่หน่อไม้เนี่ย แตะแทบไม่ได้เลยเมื่อสัมผัสโดนผิวหนัง จะทำให้ระคายผิวและเกิดผื่นคันขึ้นนะครับอันนี้ต้องใส่ถุงมือเก็บกันเลยทีเดียวส่วนไผ่รวกหรือไผ่บงเนี่ย กอเขาก็จะแน่นเกินไป อาจเป็นที่อยู่อาศัยของงูได้จึงไม่อยากแนะนำให้ปลูกไว้ใกล้บ้านไผ่กิมซุงก็ไม่แนะนำเช่นกันนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องหนามไผ่กิมซุงเป็นไผ่ที่มีหนามเยอะไม่แนะนำให้ปลูกไว้ใกล้บ้านนะ ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนรักไผ่ที่อยากจะสรรหาไผ่ดีๆที่มีคุณสมบัติเด่นๆมาปลูกไว้ใกล้บ้าน จัดเป็นมุมพักผ่อนทำกิจกรรมวันหยุดกับครอบครัวเป็นมุมรับแขก หรือนั่งอ่านหนังสือเล่นข้อมูลนี้น่าจะพอประกอบการตัดสินใจของท่านได้ผมได้คัดกรองมาฝากก็ลองพิจารณาเอาเองว่าชอบไผ่ชนิดไหนไผ่ซางหม่นไผ่สร้างไพรหรือไผ่ปักกิ่งหรือชอบแนวไผ่ที่ ดูแปลกตาสวยงาม เป็นสิริมงคลตามความเชื่อ ก็ต้องไผ่ดำอินโดไปเลย ยังไงก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดเลย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ